นิดนึงนะคะคิดนิดๆน้อยๆก็น้ำใจ จนเขามีทุกวันนี้มานะคะทุกคนค่ะ จนเขามานั่งได้มานั่งชูคอด่าคนนั้นว่าคนนี้อยู่เท่าทุกวันนี้ นะจะไปโทษเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องโทษมุเจ้าค่ะ FC นี่แหละ สมัยก่อนน่ะ นะ400,000 กว่าน่ะ นะ โทษ400,000 กว่านะคะ <laughs> โทษเขาไม่ได้ค่ะคุณ FC จ๋า ฮะทุกคนค่ะมูเจ้าค่ะโทษเขาสองคนผัวเมียไม่ได้หรอกโทษพวกเรานี่แหละที่เคยเป็น FC น่ะนะอดีตที่เคยเป็น FC นะคะต้องโทษเราค่ะ นะคะคุณจันสุดาสวัสดีนะคะ ต้องโทษพวกเรานี่ <laughs> ไปสนับสนุนนะไปสงสาร อ่ะไอ้นั่นไม่มีกูก็โอนไอ้นี่ไม่มีกูก็โอนนะ ตู้เย็นไม่มีฝาบ้านไม่มีฝาส้วมไม่มีโอนค่ะคนใจดีโอน ไม่เคยพี่เอเชียไม่เคยคิดหรอก ให้ใครเป็นบ้างรอนั่งรับอย่างเดียว นะ ให้ใครไม่เป็นค่ะรอนั่งรับอย่างเดียว รับมาแล้วไม่รู้จักให้นะคะ กูรอรับอย่างเดียว คนโอนก็หลับหูหลับตาโอนอย่างเดียวไม่ได้ดูเลย ใช่ตัวเองต้องด่าตัวเองค่ะมิย่าไปโทษเขาสองคนไม่ได้เราต้องโทษพวกเราเองนะคะนะที่ไม่ลืมหูลืมตาไปว่าไปสงสารเขา ไปช่วยเขาเอง จนได้มานั่งชูคอด่าคนนั้นด่าคนนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดคนอื่นผิดทุกคน นะไอ้นั่นก็ผิดอีนี่ก็ผิด ล่าสุดใครไปว่าแอดหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวไม่ไว้ใจเขา นะทั้งๆที่เขาเคยช่วยคุณ ช่วยแทบจะทุกอย่างเอาของมาขายให้ สุดท้ายคุณก็มาด่าเขา นะ จะโทษตัวเองตอนกี่โมงคะจะโทษตัวเองเมื่อไหร่ ใช่ค่ะคุณมาท่าสงสารสุเทพเนี่ยเสียงจะไม่มีอยู่แล้ว นะ สุเทพนี่นะคะสมัยก่อนก่อนที่จะเข้าไปโอ้ยบรรดาพวกบรรดา FC พอตายนะคะ เข้าไปนะโอ้ยสุเทพพูดดีอย่างนั้นสุเทพพูดดีอย่างนี้นะคะจนสุเทพเข้าไปในนาดงดอกนาจำปาดับ เข้าไปอยู่ นะ สุเทพด้วยความที่สุเทพไม่รู้อะเนาะเขาก็ไม่รู้ว่ามีพวกในนั้นน่ะมันมีคนขี้อิจฉาเยอะไงเทพก็เข้าไป ก็ช่วยงานไปนะ สุดท้ายนะสุเทพทำดีแทบตายไปเดินแสวงบุญอะไรสุเทพก็ไป ทำดีแทบตายสุดท้ายนะคะไม่หลงเหลือความดีอะไรเลย ให้บรรดาพวก ผู้พิทักษ์สายบุญออกมานั่งด่าสุเทพด่าจนสุเทพไม่ ยอดซับล่วงละนาวภายในพริบตา นะสาวบนก็นั่งดู เอาดูซิต่อไปเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงเราก็นั่งดูนะคะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ออกมาก็ยังอยู่เราก็นั่งดู แต่เราก็ไม่ได้ไปว่าสุเทพเราสงสารด้วยซ้ำเราสงสารสุเทพนะคะสาวบนสงสารมาก ยอดซับล่วงไม่มีคนดู นะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ศิริลักษณ์มันจ้องอยู่แล้วแหละนะหนูรู้ไม่เป็นไรค่ะปล่อยมันพี่เอเชียขึ้นมามันก็ด่ามันก็เปิดพี่เอเชียแล้วมันก็ด่า นะ อีนี่นะคะไม่มีสมองเป็นของตัวเองค่ะพี่ศิริลักษณ์ค่ะนะมันอยากทำอะไรให้มันทำค่ะ มันไม่มีสมองเป็นของตัวเองนะคะคอยเปิดไลฟ์สดคนนั้นเปิดไลฟ์สดคนนี้แล้วก็มานั่งด่า อีนี่มันไม่มีสมองค่ะนะถ้ามึงเปิดกูอยู่นะกูจะบอกมึงเลยว่ามึงไม่มีสมองอีมาม่า อีสมองกวง มึงไม่มีสมองมึงอ่ะมันเป็นได้แค่ขี้ข้ากูจะบอกให้นะมึงเข้าห้องกูไม่ได้ไงเพราะกูบล็อกมึงไปแล้ว ต่อให้มึงเอาอวตารมา ต่อให้มึงเอาอวตารมาก็ กี่สิบกี่ร้อยตัวกูก็จะบล็อกมึงค่ะ นะมึงมันเป็นได้แค่ขี้ข้าอีมาน มึงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอก นะ ใช่ค่ะพี่สมใจนะคะ คุณฮัลโหลแฮปปี้สวัสดีนะคะ นะสุเทพโดนไล่ออกมานะคะ โดนถีบส่งออกมา สุดท้ายก็มานั่งลาออก เพราะโดนเขาลุมสกรรมโดนผู้พิทักษ์สายบุญลุมสกรรมลุมด่าเขา ลุมด้อยค่าเขา ลุมกระทืบ ไอเราก็สงสารไม่รู้จะทำยังไง นะเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะเรามันก็แค่เสียงเล็กๆเสียงเดียวจะพูดไปก็คงจะสู้เขาไม่ได้ไงณตอนนั้นนะคะที่ยังอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไร นะ วันหนึ่งนะคะสุเทพเขาก็เอาบัญชีของวัดนะ ไม่ใช่วัดศูนย์ปฏิบัติธรรม นะมาปักนะคะเพื่อที่จะให้ FC เนี่ยโอนเข้าไปช่วยวัดช่วยศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์นี้ อะไรเกิดขึ้นคะ โดนร้องเรียนค่ะสุเทพโดนร้องเรียนนะคะ ไอ้คนไปร้องเรียนก็โอ้โห ง่าว นะคะบรมมาง่าว ส่วนอีกฝั่งนึงส่วนอีกพ่อนักบุญแม่นักบุญแม่คนดีแม่ผู้น่าสงผู้คน คนผู้น่าสงสารเนี่ยนะ จะทำบุญที ก็ต้องรอ FC ผู้ใจดีโอนค่ะ มึงไม่ไปตรวจสอบมั้งล่ะมึงไม่ไปแจ้งร้องเรียนมั้งล่ะ นะ ไปสิ อย่างนี้มันสองมาตรฐาน นะ ไม่มีการไปขอโทษเขาจนทุกวันนี้ เขาไปอยู่ด้วย FC มาดูเยอะนะ FC มาให้การสนับสนุนเยอะก็อิจฉาเขา อิจฉาเขาไปทั่ว แต่บอกปากบอกว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นผู้โดนกระทำ เป็นผู้น่าสงสาร โดนแม่น้องหรือน้องสาวของตัวนางเองเนี่ยออกมาว่า นะก็ยังจะออกมาปากดีอีกว่าที่เขาไม่ขอบใช่ขอบคุณด้วยความไม่จริงใจ มึนนะคะหน้ามึนมากเลยอะนะ คุณพี่ราตรีสวัสดีนะคะ สมองไม่มีเท่าน้องตัวเอง ยังจะมีหน้าไปพูดอีก ละอายแก่ใจบ้างไหมอะ สำนึกบ้างไหมอะ ฮะ เคยละอายแก่ใจบ้างไหมจะยอมรับผิดจะคิดว่าตัวเองผิดเมื่อไหร่ ภาษาอะไรนี่ ภาษาเอียงเนี่ยภาษาเกาหลีบอก แม่วีวีสวัสดีค่ะ ฮะ จะเลิกหลงตัวเองตอนกี่โมงคะ กลับมาได้แล้ว มาอยู่ในโลกของความจริงมาอยู่ในโลกปัจจุบันค่ะอย่าอยู่ในโลกของความหลงตัวเองเลย อย่าลืมโปรวันเกิด17สิงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะคุณทวีศักดิ์ขาสวัสดีนะคะใกล้แล้วค่ะ โปร17สิงหาใกล้มาแล้วนะคะทุกคนค่ะ <laughs> คุณโยชยาเหรอคะสวัสดีค่ะนะคะ มันพูดโทษลูกเขาก่อนแม่เขาก็สวนกลับก็ใช่ไงคะ ไปว่าที่ลูกเขาเสียไปว่าน้อง นะคะที่เสียชีวิตไปทำให้เกิดเรื่องราวมากมาย นะคะ ดูเหมือนจะขอบคุณแต่มันไม่ใช่นะคะแต่กลับไปโทษเด็กคนนึงนะคะที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่เขาต้องจากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควร นะคะ เขาต้องจากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรเขายังไม่ได้ใช้ชีวิตของเขานะด้วยซ้ำไปแค่3 ขวบเองเขายังไม่รู้เรื่อง เด็กเขาน่าสงสารนะคะ นะ เด็กอายุแค่3 ขวบเนี่ยยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย ถ้าลองเป็นลูกคุณมั่งอะถ้าลองเป็นลูกคุณเนี่ย คุณจะเสียใจขนาดไหน นะ วันนี้ขอกลับคำนะคะจากที่เคยว่าแม่น้องสมัยก่อนลูกเสียทำไมคุณไม่ร้องไห้ลูกคุณทำไมคุณไม่มีน้ำตาเลยวันนี้ขอกลับคำนะคะเข้าใจความรู้สึกของความเป็นแม่นะคะ ไปว่าน้องที่เสียทำให้เกิดเรื่องราวมากมาย ลองคิดในมุมกลับสิถ้าเป็นลูกคุณน่ะ นะ ถ้าเป็นลูกคุณล่ะ แล้วถ้ามีคนมาว่าอย่างเงี้ย คุณจะคิดว่ายังไง ต้องออกมาตอบโต้ก็ต้องออกมาปากดีเหมือนเดิมรู้ นะ คุณนิสินเหรอคะสวัสดีนะคะมันคงเสียใจที่คนเขามาจับมันได้ คนแบบนี้ไม่สำนึกหรอกค่ะไม่เคยคิดเสียใจหรอกถ้าคนมันคิดเสียใจคนมันสำนึกน่ะมันจะไม่ออกมาปากดีนะคะไล่ว่าคนนั้นไล่ด่าคนนี้ อยู่อย่างนี้หรอกค่ะ นะ วันนี้ได้เห็นนะคะวันนี้สาวบนได้ตาสว่างสาวบนได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้เห็นพฤติกรรมของเขาแล้วได้รู้ตัวตนของเขาแล้ว ว่าเขาเป็นแบบนี้ เราเข้าใจนะคะว่า ที่มาของคนเราอะ สันดานของคนเราอะมันไม่เหมือนกัน แต่มันก็เปลี่ยนได้มันเปลี่ยนกันได้ค่ะ ทุกคนค่ะมันเปลี่ยนกันได้ นะ แต่นี่คุณเล่นไม่เปลี่ยนเลย ยืนยันอยู่คำเดียวลุงเคยเป็นมาแบบนี้ป้าเคยเป็นมาแบบนี้นะคะจะให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้หรอก มันเปลี่ยนได้ถ้าคุณจะเปลี่ยนจริงๆอะ ถ้าคุณตั้งใจจะเปลี่ยนทำไมมันจะเปลี่ยนไม่ได้ล่ะคะ แต่คุณไม่เปลี่ยนไง นะ ใช่ค่ะคุณราตรีหลานในไส้ตัวเองแท้ๆนะ ยังจะพูดแบบนั้นได้ยังไงอะ น้องเขาก็ไม่ได้อยากเสียชีวิตนะคะ นะน้องเขาไม่ได้อยากเสียชีวิตค่ะเขาอยากจะอยู่ต่ออยากใช้ชีวิตของเขา ขอบคุณพี่ดิดนะคะเห็นแล้วล่ะ เมื่อกี้ก็เจอในช่องพี่เอเชีย พี่กาญจนาสวัสดีค่ะคุณพรทิพย์สวัสดีนะคะ หลานในไส้ตัวเองแท้ๆ นะ ใครเขาจะอยากเสียชีวิตเหรอคะ ใครมันจะไปรู้ ฮะ ไม่สงสารหลานบ้างเหรอแต่ก่อนนี้เห็นอุ้ยสงสารร้องไห้ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ ฮะ นะคะ คุณสงกรานต์สวัสดีค่ะ เป็นอะไรกันไปแล้วทุกวันเนี้ย ไม่หลงเหลือของความเป็นลุงเป็นป้าแล้วเหรอคะ ถามหน่อยสิ และไอ้คำว่าลุงกับป้าเนี่ยเลิกใช้เถอะค่ะ นะลุงกับป้าเนี่ยเลิกใช้เถอะ ถ้าจะว่าให้น้องขนาดนั้นน่ะ นะ ขอบคุณน้องที่เสียที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมายเนี่ยเลิกใช้เถอะค่ะ ไอ้คำว่าลุงกับป้าเนี่ย มึงเรียกชื่อมึงแทนตัวมึงเลยค่ะ ฮะ สวัสดีคุณณัชศรีนะคะมึงเรียกชื่อมึงแทนตัวมึงเลยค่ะไม่ต้องเรียกแล้วไม่ต้องมาลุงมาป้าแล้ว สะอิดสะเอียนคำนี้เหลือเกิน นะกูสะอิดสะเอียนคำนี้เหลือเกินนะคะคุณส้มหวานขาสวัสดีค่ะ สะอิดสะเอียนมาก ระยะเวลา4 ปีเนี่ย มันบวชไม่ได้ค่ะ คุณลาตรีค่ะ บวชไม่ได้นะคะคุณตองสวัสดีค่ะมันบวชไม่ได้คนที่มีคดีอ่ะมันบวชไม่ได้ยังไงมันก็บวชไม่ได้ค่ะพระท่านไม่ให้บวชหรอกท่านไม่บวชให้ นะคะ คนที่มีคดีติดตัวคนที่ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจำเลยอยู่นะยังไงก็บวชไม่ได้ค่ะพระท่านไม่บวชให้ นะคะ พระท่านไม่บวชให้ค่ะทุกคน แต่ก่อนเราก็เคยเชื่ออย่างนี้แหละ ว่าทำไมถึงไม่บวช คุณนิยมสวัสดีค่ะ เราพอมานั่ง ไปฟังเรื่องราวอะไรต่างๆมาอ๋อเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อคนที่มีคดีติดตัวเนี่ยคือบวชยังไม่ได้ จนกว่าจะพ้น จนกว่าศาลจะตัดสินว่าคุณไม่มีความผิดศาลท่านจะตัดสินว่าคุณไม่มีความผิดจริงๆนะคะเขาถึงจะบวชได้ นะคะ อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลท่าน เราไม่ไปก้าวก่ายตรงนั้น นะคะแต่เพียงแค่เราอยากจะออกมาพูดในพฤติกรรมของเขา ที่เขาแสดงออกมา ต่อสายตาประชาชนอย่างเราเนี่ยเราก็เป็นประชาชนนะคะนะ เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง เขาก็เป็นคนของประชาชน ในเมื่อเขาแสดงพฤติกรรมของเขาออกมาให้ประชาชนอย่างเราได้เห็นเราก็ออกมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ก็แค่นั้น ก็ถ้าในเมื่อเราเตือนกันแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วไม่เชื่อ ก็จะไปสนใจทำไมล่ะคะ นะเราเปลี่ยนเขาไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนที่ตัวเราเองนี่แหละใช่ไหมคะทุกคนคะ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนเขาได้เขาไม่สามารถเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนที่ตัวเราไงก็จบก็แค่นั้น ค่ะส่วนคนที่พยายามยังจะไปปกป้องไปอวยกันอยู่อันนั้นก็แล้วแต่ค่ะ นะคะ เราไปห้ามใครไม่ได้เราไปบังคับใครไม่ได้ ใช่ไหม เราบังคับเขาไม่ได้เราให้เขาเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนที่เราตัวเราเอง